ล็อกได้อยู่ครับตอนนี้สกอร์กลับมาเป็นรองแล้วนะครับทางด้านเสกสรรทับทองครับ โอ้โห แม่ทีมงานครับ ถ้าเป็นไปได้ครับช่วยขยับถอยหลังให้หน่อยครับเพราะว่าบังกล้องหมดแล้วครับตอนนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ตอนนี้เราไลฟ์สดไปยังทั่วโลกเลยนะครับให้แฟนๆที่รับชมอยู่ต่างประเทศได้รับชมด้วยนะครับทั้งประเทศไทยด้วยครับเสิร์ฟออกครับลูกนี้ครับ จะเปลี่ยนจังหวะการเสิร์ฟเป็นทางด้านจีนอุดรครับได้เสิร์ฟครับอดีตเยาวชนทีมชาติไทยนะครับสำหรับเทวกุลวิโรจน์คนนี้ครับ ส่วนฝั่งนู้นก็เป็นอดีตทีมชาติไทยนะครับเสกสรรทับทองครับโอ้ปะทะกันครับดีกรีทั้งคู่ครับลูกเสิร์ฟไปของจีนครับยังเก็บไว้ได้ครับเสกสรรโอ้โหลูกนี้ยังได้อยู่เหยียบลูกนี้ครับล็อกได้ครับเสกสรรทับทองครับ ทำกล้องทำไมชอบเปลี่ยนมุมครับ อ๋ออยู่มุมเดิมแล้วครับ สุดครับแอด <laughs> คุณสมบัติ บอกมานะครับ คุณบัญแชรัตนสูตรบอกว่าบังกล้องครับผม วิทยางามโรจน์บอกว่าสุดยอดครับ คะแนนอยู่ที่2-3ครับลูกเสิร์ฟของเสกสรรทับทองครับเสิร์ฟมายังเปิดนะครับเทวกุลวิโรจน์ครับโอ้โหแต่จังหวะนี้หลุดครับ เอาละครับเป็นคะแนนตีเสมอครับของทางด้านเสกอยุธยาครับ คะแนนกลับมาเท่ากันอีกรอบครับ สูสีคู่ขี้กันแน่นอนครับคู่นี้ครับบอกได้คำเดียวครับว่าสูสีคู่ขี้กันมากเลยครับ คุณ อุปริญญาถามมาว่าสนามไหนครับแอดสนามภายในอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับคุณเจ้าหลานบอกว่าเสกนิ่งกว่าคอยดูครับผม3-3คะแนนครับลูกเสิร์ฟของเสกสรรทับทองครับเสิร์ฟมาลูกนี้ยังเปิดได้ครับจีนอุดรลากไปหน้าเน็ตแล้วก็ปาดลูกนี้หายครับเปลี่ยนเสิร์ฟครับเทวกุลราวิโรจน์ครับ นี่ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้มีความมุ่งมั่นเต็มที่นะครับผู้ชนะของคู่นี้ก็จะมีถ้วยรางวัลด้วยนะครับจากท่านสสเขต1จังหวัดอุดรธานีมอบให้ด้วยนะครับ3-3คะแนนครับลูกเสิร์ฟครับของจีนอุดรโอ้เรียบร้อยครับโอ้โหสุดยอดครับเทวกุลลวิโรจน์ครับกลับมานำอีกครั้งหนึ่งครับจีนอุดรครับเอาแล้วครับเก่งเล็กเจอเก่งใหญ่ครับใครจะแน่กว่ากันครับ สถานการณ์ณตอนนี้ครับ โอ้คุณ บัญชาถามมาว่าเบอร์หนึ่งเดี๋ยวแปลเป็นใครครับก็ต้องยกให้กับ ทางด้านน้องเก่งเลยนะเก่งบ้านมะขามนะครับ ก็ยังถือว่าเป็นสุดยอดครับในเหลี่ยมนี้อยู่นะครับก็นอกจากนั้นก็ 4-3ครับลูกเสิร์ฟครับยังมีเตยซัมติ้งอีกโอ้ไปไหนครับลูกนี้เสกสรรไปไหนอย่างนี้ยังได้อยู่โอ้ติดเน็ตครับโอ้รับลูกเสิร์ฟไม่ได้เลยครับมีปัญหาแล้วครับเสิร์ฟจี้ไปใส่เท้าขวาครับคะแนนหนีออกไปอีก2แต้มครับทางด้านจีนอุดรครับสกอร์แรกที่ผมพิมพ์เข้าไปนะครับเป็นสกอร์ของจีนอุดรนะครับ ส่วนสกอร์ที่2นี้จะเป็นสกอร์ของทางด้านเสกสรรทับทองนะครับ โอ้คุณสุระเดชบอกว่าสกอร์มาไวกว่าสภาพ คุณยังเหมือนเดิมบอกว่าจีนอุดรชนะขาด คุณต้าต้าบอกว่าเสกยาวไป คุณเจ้าหลานตาลอยบอกว่าเสิร์ฟดีมากครับผม5-3 แต้มครับลูกเสิร์ฟของจีนอุดรหยอดลูกนี้ครับออกข้างไปครับ จะเป็นจังหวะการเสิร์ฟนะครับของทางด้านเสกสรรทับทองครับตอนนี้ตกเป็นรองแล้วนะครับเสกสรรครับ13 แต้มไม่มีดิวนะครับคู่นี้ครับแฟนๆที่รับชมอยู่ทางบ้านครับ3-5 คะแนนครับลูกเสิร์ฟของเสกสรรทับทองครับเสิร์ฟมาลูกนี้ยังเปิดได้ครับจีนอุดรจับด้วยขวาแล้วก็ลากไปหน้าเน็ตโอ้โดนเกี่ยวครับเสกสรรเกี่ยวได้แต่ว่ามันไกลไปยังเหยียบพลิกเน็ตลงมาครับ ได้คะแนนไล่ขึ้นมาครับตอนนี้สกอร์ของทางด้านเสกสรรครับ ตามหลังอยู่1 คะแนนครับไล่จี้ขึ้นมาแล้ว เอาแล้วครับ คุณกัญญาบีตาบอกว่าไอ้เบอร์2เข้าไปทำไมอ๋อ <laughs> กองเชียร์ครับทีมงานของจีนอุดรครับ สอสิงหาฟาบอกว่าเสร็จเหลี่ยมเสกครับ คุณปัญแชร์และนะสุดบอกว่าจีน4-5 คะแนนครับลูกเสิร์ฟของเสกสรรทับทองครับเสิร์ฟลูกนี้ออกครับ จะเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับไม่ต้องเฮครับเพราะว่ามีกรรมการอยู่4ด้านเลยนะครับคอยกำกับเส้นอยู่นะครับแฟนๆไม่ต้องห่วงครับกรรมการวันนี้มาเต็มเลยนะครับ จากทีมงานฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับ กรรมการมีอยู่4ฝั่งเลยนะครับ ต้องบอกว่าการจัดการแข่งขันครั้งนี้ครับก็ต้องชื่นชมนะครับชาวเมืองอุดรธานีครับได้รับเกียรตินะครับจากท่านสส ของจังหวัดอุดรธานีด้วยนะครับ5-4ครับจังหวะการเสิร์ฟของโอ้โหลูกนี้จะเก็บได้ครับเสกสรรทับทองครับ ยังล็อกแต้มได้อยู่ครับ สกอร์ลูกนี้ครับคุณลันทวันชาพิโรมบอกว่าไม่อยากจะเชื่อครับแอดมินปามี่ครับผม คุณสมบัติคัชลมบอกว่าแอดบอกคนข้างหน้านั่งลงหน่อยครับ <laughs> ใน กองเชียร์กำลังได้ที่ครับตอนนี้ต้องบอกกันครับ ใช่ครับคุณเจรินถึงบ้านบอกว่าจีนเสิร์ฟดีมากครับใช่เสกโลโซไหมครับคุณกิติพร <laughs> เสกโลโซก็ ร้องเพลงนะผมชอบเพลงนะอะไรก็ยอมครับจังหวะนี้ลากไปแล้วก็โอ้โหเต็มลูกนี้ครับ โอ้ต้องบอกว่าใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยครับลูกฟาดของทางด้านน้องจีนครับเทวกุลราวิโรจน์ครับวันนี้เอาละครับ วิทยางามโรจน์บอกว่ายังไงก็เสกครับคุณวัฒนาบอกว่า5อันดับแรกมีใครบ้างครับแอด คุณเคนสายการบินบอกว่าเก่งบ่ได้เตะ ครับสปป.ลาวใช่ครับ คะแนนอยู่ที่โอ้ย5-4ครับจังหวะนี้ลากไปปาดโดนเกี่ยวครับจีนอุดรมีโอกาสใส่สกอร์รอได้เลยไหมเรียบร้อยครับโอ้โห สะใจแล้วครับเทวกุลลวิโรจน์ครับลูกนี้ครับ โอ้ตอนนี้หนีออกไปอีก2แต้มแล้วครับแต้มของทางด้านจีนอุดรครับ เอาละครับ สกอร์แรกเป็นของจีนอุดรนะครับสกอร์ที่2เป็นของเสกสรรทับทองนะครับ คุณณรงค์ศักดิ์วิชาเกลียนบอกว่าเสกสรรสู้ๆครับผม คุณกาฟิลคาสโนวาบอกว่า FC แอดคือเก่าแล้วครับขอบคุณมากครับ คุณลันทวันชัยพิโรบอกว่ามากินต้มไก่บ้านผมครับแอด ขอบคุณมากครับ6-4แต้มครับเทวกุลวิโรจน์ครับจีนอุดรเสิร์ฟไปครับเสกสรรยังเก็บได้ครับขึ้นมาหน้าเน็ตจังหวะฟาดลูกนี้ครับ เอาละครับยังล็อกแต้มไม่ให้ไหลไปไกลครับ คุณอัมพาบอกว่าเมื่อวานซามูไรตกรอบแล้วครับ <laughs> ถูกต้องครับ แม่คุณเดชชัยนาโสว่าเก่งทั้งคู่ครับ คุณจอห์นนี่ GT บอกว่าเสกแตกบ่อยมากครับผมก็ต้องดูกันต่อไปครับ4-6คะแนนครับเสกสรรทับทองครับเสิร์ฟลูกนี้ออกครับไม่ได้ลุ้นเลยครับลูกนี้ครับ โอ้โหจังหวะการเสิร์ฟครับ จะเป็นทางด้านจีนอุดรครับเทวกุลและวิโรจน์ครับจะเสิร์ฟในช็อตนี้ครับ วันนี้น้องจีนมีอยู่2เหลี่ยมนะครับยังเหลือเหลี่ยมเข่าล้วนๆกับทางด้านเจ้าบัตเมืองน่านนะครับ คุณชัยโวทานครับหรือว่าแปะเมืองน่านได้เลยครับลูกเสิร์ฟจี้ไปใส่หัวเอ้าเสกสรรจังหวะนี้ยังหลุดไปยังได้ไหมยังแก้ไขได้ครับ ต้องขึ้นฟาดแล้วครับทางด้านเสกสรรทับทองนะครับยังล็อกแต้มได้อยู่ครับ สกอร์ยังเท่าเดิมนะครับ กูตาตะกร้อนครพนมบอกว่า FC แอดมินครับผม คุณ กำพลบอกว่าคู่นี้ดูไปลายๆครับ ต้องเจอนักพม่าโชคทวีเม็ดละจังหวะเสิร์ฟมายังเปิดหัวนะครับจีนอุดรลากไปหน้าเน็ตลูกนี้เหยียบตามน้ำได้ครับ เหยียบตามน้ำได้นะครับลูกนี้ครับในจังหวะการเล่นชิงรางวัลเลยครับแต่ว่าไม่สามารถบล็อกได้ครับห้ามมีบล็อกนะครับ เอาละครับยังล็อกแต้มได้อยู่ครับสกอร์ยังเท่าเดิมนะครับนับแต้มล็อกนะครับ เอาเฉพาะแต้มเสิร์ฟเท่านั้นครับที่จะได้ลุ้นคะแนนครับ คุณสุรเดชบอกว่าไม่ต้องใส่สกอร์ก็ได้ครับมันมาไวกว่าภาพไม่ได้ลุ้นครับ อ๋อ จริงแหละครับคุณไพโรจน์บีแทน FC แอดครับอ๋อเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะใส่สกอร์หลังจากที่ นักกีฬากำลังจะได้เสิร์ฟนะคะแนนอยู่ที่6-4ครับลูกเสิร์ฟของจีนครับโอ้โหลูกนี้หลุดครับจังหวะเสกสรรยังได้อยู่เกี่ยวได้ครับจีนอุดรเทวกุลวิโรจน์แล้วก็ลูกนี้เรียบร้อยดีครับ โอ้โหใส่สกอร์รอได้เลยครับนี่นะครับเป็นที่มาของทำไมผมต้องเขียน scoreboard ไว้ครับ สกอร์นี้ออกไปอีก3แต้มครับตอนนี้ครับ เทวกุลวิโรจน์อดีตนักกีฬาเซปักตะกร้อเยาวชนทีมชาติไทยนะครับ วันนี้ปะทะกับรุ่นพี่ครับในอดีตทีมชาติไทยครับอย่างเสกสรรทับทองครับ เอาละครับ ตอนนี้ครึ่งทางครับในเกมการแข่งขันแล้วครับต้องทำการเปลี่ยนแดนนะครับ โอ้โหคุณถาวรดีเลือดบอกว่า FC แอดครับ คุณดาบชัยชัยบัณฑิตบอกว่าขอบคุณที่ถ่ายให้ชมครับ ตอนนี้แต้มเท่าไหร่อยู่ที่ scoreboard นะครับผมเขียนไปแล้วนะครับสกอร์แรกเป็นของน้องจีนนะครับสกอร์ที่2เป็นของเสกสรรนะครับ7-4ครับจีนอุดรนำอยู่ครับ คุณยุไทยธนงบอกว่าเตะอยู่ไหนครับแอดปามี่ครับอำเภอพนาชัดเจนครับแข่งขันอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ จ่าแซมราชกลับมาบอกว่าหวังว่าคงเตะจนจบเกมกลัวเถียงกันอ๋อคือตั้งกฎไว้แล้วนะครับถ้าใครเถียงกันนี่โดนปรับลิฟแพ้เลยครับใครเป็นต้นเหตุครับจังหวะฟาดลูกนี้โอ้โหพยายามจะเกี่ยวขึ้นมาครับแต่ไม่ทันครับ คือมีกฎกติกาไว้ครับยังไงก็จบครับ ถ้าสมมุติว่ามีการ โต้เถียงกันครับใครที่เป็นต้นเหตุครับคนนั้นจะโดนปรับแพ้ไปเลยนะครับ คะแนนอยู่ที่4-7ครับ ลูกเสิร์ฟของเสกสรรพลิกเน็ตไปครับจีนอุดรจะเก็บได้ครับลากมานะเน็ตทำไงจังหวะนี้เรียบร้อยครับล็อกได้อยู่ครับ เอาละครับ จีนอุดรยังล็อกคะแนนได้อยู่นะครับ คุณวสันต์ทองบุญโทบอกว่า <laughs> อ๋อครับผมก็มีบางท่านนะครับที่อยู่ก็มีหน้ากากอนามัยนะครับ คุณจุยปนัดบอกว่าฝนตกใช่ไหมครับถูกต้องครับฝนตกนะครับคุณระโบรับตังบอกว่าคือหน้าใครครับ คู่หน้าใช่ไหม คู่หน้าตามโปรแกรมนี้ เป็นใครเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเช็คให้คะแนนอยู่ที่7-4เสิร์ฟใสครับลูกนี้โอ้โหรับยากเลยครับไกลไปครับแต่ว่าเสกสรรยังได้ครับเจ้าเอ้ยโอ้โห ลูกนี้เสิร์ฟใสโค้งเลยนะครับโอ้ อาจารย์พยุงศักดิ์คู่ต่อไปใครครับ
ต่อไปน่าจะไม่พี่นุ่นภูธรก็น่าจะเป็น ต้าบางเลนกับ มอสของแฝด
ขอให้ยืนยันใช่ไหม
ยังไม่ยืนยัน
ตอนนี้มี2คู่นะครับที่จะเป็นคู่ต่อไปนะครับที่ได้รับแจ้งมานะครับ น่าจะเป็นต้าบางเลนนครปฐมนะครับเจอกับบอสคลองแปดหรือเปล่าครับ เอาละครับ4-7ครับจังหวะเสิร์ฟมายังเปิดได้ครับจีดูดอนลากมาเอ้าลูกนี้ล้นไปเป็นโอกาสของทางด้านเสกสรรครับลูกนี้ ไล่ขึ้นมาครับแต้มของทางด้านเสกสรรทับทองครับ ได้ลุ้นแต้มแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวรอให้นักกีฬาได้เสิร์ฟก่อนครับผมถึงจะใส่ scoreboard เข้าไปนะครับ เพราะว่าสกอร์นี้จะไปเร็วกว่าภาพนะครับ5-7 แต้มครับ ลูกเสิร์ฟลูกนี้ไปยังเปิดนะครับจีนอุดรลากมาหน้าเนตเจวกุลแล้ววิโรจน์ครับใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งเลยครับลูกนี้ครับโอ้โหใครจะไปรับครับ คุณจอมโจรโดนใจบอกว่าที่ไต้หวันชัดเจนครับผมคุณเดชชัยนาโสบอกว่าสกลชัด